วัสดีค่ะ ชื่อไก่ค่ะ อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นทีมงานของครูพึ่งทีมสายงานคุณหนูนิ่มค่ะ วันนี้ได้มาเรียนกับท่านอาจารย์มนญาติ และก็ท่านอาจารย์ป้อมมี่นะคะ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ วันนี้จะพูดเรื่องของคัมภีร์สู่ความสำเร็จ สิบสาม ข้อนะคะ
อืม
ซึ่งข้อที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของการฟังซาวคลาวนะคะ
อืม
การฟังซาวคลาวก็เหมือนเป็นการ ถ้าพูดอย่างนี้ก็คือการติดกระดุมเม็ดแรกของเราอะค่ะ เพื่อให้เรารู้ว่าการที่เราจะเริ่มทำธุรกิจออนไลน์เนี้ยค่ะ เราต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งบอสพอจะได้สอนเราในในหลายๆเรื่องอะค่ะ โดยเฉพาะแปด
อืม
แปดสเต็ปในการทำออนไลน์อะค่ะ ถ้าเราศึกษาแล้วเราเข้าใจ แล้วก็ฟังฟังที่บอสพูด เราก็จะเข้าใจในรูปแบบของการทำออนไลน์ได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของการ เก้าสิบ วันอันตราย ซึ่งเราเราจะได้รู้ว่าถ้าเราผ่าน เก้าสิบ วันอันตรายนี้ไปได้ เราก็สามารถที่จะดำเนินการในการทำธุรกิจออนไลน์ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็เพราะว่าในการทำธุรกิจใหม่ ซึ่งเป็นธุรกิจที่เรายังไม่เคยทำมาก่อน มันก็อาจจะเจอปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆ ถ้าเราได้เรียนรู้มันแล้วก็ฝึกพัฒนาไปเรื่อยๆ เราก็จะผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องที่สองจะเป็นการปรับโปรไฟล์เฟซบุ๊ก และก็ปรับโปรไฟล์ใน ไลน์ นะคะ
อืม
อันนี้จะเป็นการสร้างตัวตนของเรา เพราะว่าคนที่มาเห็นเราเขาจะเห็นเราจาก
อืม อืม
ภาพลักษณ์ที่เราสร้างไว้อะค่ะ เพราะว่า
อืม
Facebook เพราะมันจะมีคนที่ไม่รู้จักเรา เขาก็จะมาแอดเราเป็นเพื่อน ถ้าเราสร้างภาพลักษณ์ที่ดีไว้ คนเขาก็จะติดตามเราแล้วก็สร้างความ
เกินสามนาทียังกดสามอ่ะไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเราค่ะ
อืม
แล้วก็ในการเดินโพสต์ เราก็ต้องสร้างตัวตน สร้างความมั่นใจ แล้วก็ให้ผู้คนมาติดตามเรามากขึ้น โดยการผ่านไลฟ์สไตล์ต่างๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ส่วนตัว ชีวิตครอบครัว ความสำเร็จต่างๆ ซึ่งมันจะส่งผลให้คนที่มาติดตามเรา เขาเชื่อมั่นในตัวเรามากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม